สวัสดีครับแดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้ก็พามาติดตาม การติดตั้ง นะครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด ห้าจุดห้า แรงม้านะครับ ท่อออกสามนิ้ว เป็นบ่อขนาดหน้าหกนะครับเจาะบ่อหน้าหก ลง submerse หน้าสามนะครับห้า ห้าแรงครึ่ง ครับปากบ่อออกสามนิ้ว ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับเที่ยงจะเที่ยงจะเที่ยงครึ่งแล้วนะครับ แดดวันนี้ก็ แรงบ้างอ่อนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ออกเต็มที่นะครับสวยๆเลยวันนี้หย่อนลงอยู่ที่ห้าท่อนนะครับยี่สิบเมตร ห้าท่อนยี่สิบเมตร พิกัดวันนี้เราก็อยู่ที่ บ้านยางนอนนะครับ ตำบลยางนอนอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ของลูกค้าเป็นไร่อ้อยนะครับ ทำไร่อ้อยนะครับยี่สิบสี่ไร่นะครับขาดน้ำตอนนี้อ้อย แห้งนะครับอ้อยเหี่ยวไม่มีน้ำให้นะครับน้ำคลองชลประทานไม่มานะครับวันนี้เราก็อยู่หน้า เนี่ยฮะ หน้าโบสถ์ วัดยางนอนนะครับตรงหน้าวัดเลยนะครับ ฟากคลอง ครับแปลงจะอยู่ตรงข้ามวัดเลยนะครับ วันนี้เราก็ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์สิบหกแผงนะครับ โครงสร้างก็เป็นเสาปูนหน้าห้านะครับเส หน้าห้าแปรหน้าสามนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับเสาปูนไม่ต้องกลัวคอเสาผุนะครับเราไม่ได้ใช้เหล็กนะครับเราใช้เป็นเสาปูนเลย นะครับ นะครับ อินเวอร์เตอร์วันนี้เราก็ใช้ของ ไอ เอ็น วี ที เช่นเคยนะครับ ไอ เอ็น วี ที นะครับ ตอนนี้ปั๊ม ทำงานอยู่ที่ ห้าสิบสี่เฮิรตซ์นะครับตั้งไว้ที่ห้าสิบห้านะครับตอนนี้ห้าสิบสี่เลยแดด สวยๆวันนี้ นะครับไฟมาอยู่ที่หกร้อยกว่าโวลต์นะครับ ปั๊มทำงานอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ ครับกินกระแสอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ แอมป์นะครับ ลง มีฟิวส์นะครับฟิวส์แล้วก็ surge กันฟ้านะครับเบรกเกอร์แล้วก็ terminal นะครับขนาดหลังเต่าไว้เวลาสับไปใช้ไฟฟ้าหรือว่าไดปั่นไฟนะครับ เปลี่ยนสายนะครับลงท่อ ครับ ลงท่อให้เรียบร้อยนะครับฝังดิน หาบ่อเลยนะครับ สวยๆครับน้ำสวยๆเลยตอนนี้ บ่อนี้เจาะอยู่ประมาณสิบหกวานะครับสิบหกวา เจาะอยู่สิบหกวาเจอน้ำอยู่ที่ท่อนครึ่งนะครับ ประมาณสัก หกเมตรนะครับหกเจ็ดเมตรเนี่ยประมาณนี้นะครับน้ำ ถือว่าน้ำน้ำสวยเลยบ่อนี้นะครับ ลงไม่ลึกนะครับ ใช้กับไรอ้อย ของแปลง นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับว่า จะติดตั้งหรือจะ ที่ใกล้เคียงอยากจะเข้ามาชมก่อนติดต่อสอบถามมาได้หรือแวะมาดูก่อนที่หน้างานจริงนะครับอยู่หน้าวัดยางนอนตำบลยางนอนอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ห้า แปด สาม หก ห้าครับแดดฟรีน้ำฟรีครับ ขอบคุณครับ